สวัสดีครับพี่น้องครับ เมื่อนี้ ลุงคมคนอุบล ช่องบ้านทุ่งลุงคมนะครับมีโอกาสได้มา บึงกาฬนะครับมาเดินถนนคนเดิน เส้นริมโขงนะครับตรงข้ามจะเป็นปากสั้นนะครับเนาะ นี่เป็นบรรยากาศเช้าๆนะครับประมาณจักโมงหนึ่งนะครับ โมงหนึ่งเดี๋ยวมื้อนี้ลุงคมที่พาชมบรรยากาศยามมื้อเช้าแล้วก็ตอนแลงอีกครับ บรรยากาศตอนแลงๆเคยมี ตลาดถนนคนเดิน เดี๋ยวตอนที่ตอนเช้านะครับลุงคมจะพาเดินชมบรรยากาศ ของ เมืองบึงกาฬนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับก็จะมีพระนะครับเนาะเป็นมาบิณฑบาต ผู้คน ออกกำลังกายนะครับ มาออกกำลังกายบรรยากาศสดชื่นครับ ข้างบน ก็จะมีวาวธนูด้วยครับบรรยากาศย้อนวาวธนู วาวธนูนี่ ก็ที่ของคนไทยนะครับเนาะเพิ่นเอาผูกไว้ทั้งหาดนะครับเนาะ ของฝั่งไทยซึ่งตรงข้าม วาวธนูคือเฮ็ดจาก ไม้ไผ่นะครับเนาะ จากกระดาษปูนซีเมนต์นี่นะครับ ธนูก็คือเฮ็ด เอาใส่ใบเตยนะครับเนาะ ใบเตยเฮ็ด นะครับเป็นขั้นธนู ธนูมันจะดังเพราะว่า ลมพัดธนู นะครับใบเตยเสียงใบเตยกับว่าอะไรนะครับเนาะเสียงธนูคือเสียงใบเตย นะครับมันเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นสมัยตั้งแต่โบราณ นะครับ เพิ่นว่าเฮ็ดธนูเอาวาวขึ้นไป นะครับบินเทิงฟ้าให้เทพบุตรเทวดาได้ฟังนำนะครับเนาะ นี่ครับบรรยากาศยามมื้อเช้า ตรงข้ามนะครับเดือนที่แล้ว ลุงคมได้ไปเบิ่งแข่งเรือนะครับเนาะ ที่ปากสันหรือแขวงบริพลไซประเทศสปป.ลาวนะครับเนาะ นะครับ ไปหาพี่หาน้องฟังตะฝุ่นนะครับ เดือนที่แล้ว <coughs> มื้อนี้มีโอกาสได้มางานนะครับงานดำ งานขาวดำนะครับที่บึงกาฬ นะครับเดี๋ยวมานอนอีกคืนนึง นะครับไม่มาเช้ากับชมบรรยากาศ ยามมื้อเช้าแล้วก็กลางคืนบรรยากาศกลางคืนนะครับเนาะ โอ้อากาศเย็นสบายครับข้างหน้าก็จะเป็น กำลังจะขึ้นครับดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้น ครับโอ้เย็นดีจ้ะ หาชมอย่างนะครับบรรยากาศเช้า สำหรับพี่น้องทางฝั่งลาวนะครับเนาะ FC ทางฝั่งลาว เดี๋ยวเดือนหน้าอาจจะ ไป ท่าแขกนะครับเด้อไปท่าแขก ไปท่าแขก แล้วก็ติดตามด้วย หลวงพระบางนะครับหลวงพระบางและก็ปากเซ่ นะครับลูกพบมีโอกาสก็สินำบรรยากาศมาให้พี่น้อง เบิ่งนะครับเนาะทั้งพี่น้อง FC ฝั่งไทยฝั่งลาว ครับ เหนือขึ้นไปพุ่นเหนือขึ้นไปพุ่นก็จะเป็น เพิ่นกำลังสร้างสะพานนะครับเนาะ สร้างสะพานก็จะเป็นท่าด่านข้ามไปปากซัน ทางเหนือ นะครับบรรยากาศที่พี่น้องนี่เห็นทางเหนือนะครับเด้อ อันนี้ผมอยู่ตัวเมืองบึงกาฬอยู่ครับเนาะ สันเขื่อน เดี๋ยวจะหน่อยชมบรรยากาศ ดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้น นี่ครับบรรยากาศโอ้ยคิดฮอดพี่ คิดฮอดพี่น้องฝั่งลาวนะครับเนาะ ที่มีโอกาสได้ไปพบ ไปเห็น วัฒนธรรมประเพณีธรรมเนียมของประเทศลาว สิไปอีกอยู่ครับเนี่ยโอ้ยเนาะ ลมอากาศเย็นสบาย ฟังผลมันกำลังเฮ็ดถนนนะครับเด้อ ถนนจากแขวงบุรีภูมิใจนี่ไปพูนไปหอดสายใต้ไปปากเซ่นะครับเนาะ ชมบรรยากาศ จังหวัดบึงกาฬเนาะ อันนี้เป็น ทางเหนือเลยเนาะบึงกาฬเหนือนี่เนาะ บึงกาฬเหนือข้าวเปียกคุณย่า บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับนี่ พี่น้อง FC ที่ต้องการจะ เยี่ยมชมร้านหรือรับประทานข้าวเปียกก็เชิญนะครับ นี่ครับเจ้าของร้านมันกำลังบริการลูกค้าอยู่ วันนี้มาเยี่ยมชม ร้านข้าวเปียก น่าจะอร่อยเดี๋ยวจะลองชิมมันเดี๋ยวครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับโอ้ผักมันส่งมาไหนละ แกงเส้นโจ๊กมาม่าไก่กระทะมีหมดเลยครับเนี่ย พี่น้องเดินทางไปมาก็แวะนะครับ เดี๋ยวหลังจากมา อัปเดตหรือว่าสอบถามวิธีการทำ <laughs> ทำเฮ็ดจังไดเนาะมันถึงเสียบแท้เลย
ธรรมดา40พิเศษ50 บาทค่ะ
อ๋อนี่
อืม อืมอันนี้
เส้นข้าวเปียกเราจะเป็นเส้นข้าวเปียกนวดเองเส้นสด
นี่กำลังเฮ็ด อืมครับครับครับ
ไม่ใส่สารกันบูดนวดวันต่อวันเลยค่ะ
นี่บริ
อ่า
ต้มทีละหม้อทีละหม้อ
การกัน ครับ
อ่า
โอ้บรรยากาศตอนเช้ารถวิ่งผ่านไปผ่านมานะครับ ตรงไปก็จะติดริมติดน้ำโขง ตรงข้ามก็จะเป็นปากซัน สปป.ลาวแขวงบุรีคำชัย บรรยากาศ น่าจะอร่อยใส่พริกไทยเข้าไปนะครับเนาะ ใส่พริกป่นใส่พริกแกง เข้าไปนิดหน่อยมันจะเผ็ด น้ำ อันนี้ก็อะไร
พริกผัด
พริกผัด
สูตรเฉพาะร้านมั้ง
พริกผัดนิดหน่อย ใส่เยอะเพราะว่าเผ็ด น้ำปลามันต้องใส่เพราะมัน เอาละ น้ำส้มก็มีไม่ใส่ นะชมบรรยากาศการกินยังไง โอ้อร่อยแล้ว เดี๋ยวจะ ครับก็ ชมบรรยากาศข้าวเปียก เดินชมริมโขงกินข้าวเปียกก็ ตอนเย็นจะไปเดินชม ตลาด ถนนคนเดินนะครับ พี่น้องในบึงกาฬกะเมาถนนป้าเมานะครับเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ้านทุ่งคมครับจะชิมยาปลากันเบิ่งไปเรื่อยช่วงนี้จะลงแต่ วันนี้ลงปานไหนแต่ว่าต่อไปไหนจะลงให้พี่น้อง เบิ่งกันครับเด้อ ครับ ลุงพอมีโอกาสมา งานศพครับพี่น้อง มาบึงกาฬนะครับ มางานศพ นะครับซอย ตอนเย็นนะครับ ตอนเย็นแล้วก็มา เที่ยวบรรยากาศนะครับริมโขงบึงกาฬ พี่น้องที่สังเกตเห็นศาลานี่ผู้ใดมากกยาสิไม่เป็นศาลา พักของจังหวัดบึงกาฬนะครับ ไปถ้าพุ่นก็จะเป็น ฟังพี่น้องนะครับปากสั้นนะครับ ปากสั้นมองเห็นไฟปากสั้น ปากสั้น ปากสั้น แขวงพิบูลชัย นี่ก็เป็นมีงาน เขาเรียกตลาดริมโขงเนาะ ได้บรรยากาศ เพราะว่าลม หนาว ลมหนาวครับพี่น้องเดี๋ยวพาชมบรรยากาศรอบโขงนะครับด้วย ไปดู มันขายของยังแน่ นะครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับเนี่ยที่นี่ถนน
20จ้า
คนเดิน น้องสำราญ
เลขต่อไปค่ะเลข14หมายเลข14คำนั้นเลยค่ะรอบตัวใหญ่นะมีคนเดียวเลือกได้ทั้งร้านหมายเลข14จ้า14เป็นบอ
ได้สิบสัน <laughs> พี่น้องป้องไป
เลขต่อไปค่ะหมายเลข11 11
นี่ครับพี่น้องครับเส้นหอดบรรยากาศเก่าๆสมัยโบราณนะครับเนาะ
เลขต่อไป 18
ที่ทางจังหวัดบึงกาฬเพิ่นมาแสดงมีจะมีชิงช้าด้วยนะครับนี่
8
มีชิงช้าด้วยน้องๆเดินไปเดินมา
เลขต่อไปนะคะหมายเลข 13
รถไฟผมตัวนี้ร่างรถไฟ
หมายเลข13นะคะ13หมายเลข13ค่ะได้รับรางได้เลย
นี่ซิงซ่าเลยครับนี่
เลขต่อไปค่ะเลข5
ค่ายงานวัด <laughs> จำลองงานวัดไว้ก็ได้ว่าได้
เบอร์5ค่ะ หมายเลข5นะคะ หมายเลข5ทำนั่นเลยนะคะรอบตัวใหญ่จ้า เลขต่อไปค่ะ หมายเลข12
ไอ้ฟลุกไอ้ฟลุก
12งงฉันงงอยู่บิงโก จ้าบิงเลยบิงเลยตัวเลขนะ12เบอร์5เบอร์7 18ค่ะถูกต้องค่ะคนอื่นมีไหม ไม่มีนะบิงคนเดียวเลือกได้ทั้งร้านจ้าตุ๊กตาตัวใหญ่เลือกได้ที่นอนผ้าห่มเลือกได้